สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับรถปิกอัพราคาเบาๆมากนะครับ คันนี้ราคาเพียง 239,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ เป็นเครื่อง 2005 ดีเซลนะ เป็น GLX นะครับ แล้วก็ออปชั่นพอประมาณเลย เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทนะฮะ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งาน เป็นรถสีเทาดำนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็ยางใหม่4เส้นนะครับ สีสันสภาพสวยงามนะครับ ออปชั่นครบ กุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็มือเปิดโครเมียมนะครับ ภายในก็สภาพสวยสะอาดนะครับ มีกระจกไฟฟ้าให้ทุกอย่างเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องก่อนไหมก่อนมาดูภายในไปเลย เหมือนเดิมครับก็ เราถ่ายรีวิวกันแบบสบายๆนะ ถ่ายเหมือนลูกค้ามาดูด้วยตาตัวเองนะครับ จะไม่ได้ชะแวบไปชะแวบมานะ ถ่ายเหมือนลูกค้ามาดูด้วยตาตัวเองเลยนะครับ คันนี้ห้องเครื่องสวยครับ คันหน้าเดิมเลยนะ ข้างหน้าเนี่ยต้องบอกว่าน็อตเนี่ยไม่ขยับนะครับ ห้องเครื่องสวยน็อตไม่ขยับนะครับคันหน้าเดิมสีเดิมเลยนะครับคันหน้าเดิมสีเดิมนะครับ ตรงนี้หน้าเดิมไม่มีชนเลยนะครับ เรารับประกันในสัญญาซื้อขายนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะ รถสภาพพร้อมใช้งานขับดีเดี๋ยวท้ายคลิปผมพาไปลองขับให้อยู่แล้วนะครับ มาดูทางด้านนี้ต่อเลยนะครับ ยางก็เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยมือเปิดโครเมียม กระจกพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในกระจกให้เรียบร้อยนะครับ ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า จอวิทยุ มีเครื่องเสียงนิดหน่อยนะครับ เครื่องเสียงมีนิดหน่อยมาเดี๋ยวให้พี่อุ้ยเข้าไปดู สำหรับใครอยากได้รถปิกอัพราคา 200,000 ต้นๆนะครับ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อนเพียง 5-6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ เครดิตดีๆ จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ0 บาทนะครับ เหมือนเดิมครับ รถก็มีคู่มือให้เรียบร้อยนะครับ คู่มือเรียบร้อยเลยนะครับ ประมาณนี้นะ เลขไมล์เพียง 140,000 โลนะ คันนี้เลขไมล์แท้เรารับประกันเลขไมล์กันนะครับ ข้างหลังก็เบาะเบอะสภาพโอเคนะฮะ มีเครื่องเสียงนิดหน่อย นะครับ ก็เรียบร้อยรถค่อนข้างที่จะ พร้อมใช้งานนะ ก็เป็นรถกระบะคันหนึ่งนะครับ ไม่เก่าไป นะครับ ไม่เก่าไปเลย แล้วก็ไม่ใหม่ไปนะครับ ราคากลางๆนะ มาเดี๋ยวดูทางด้านกระบะกัน กระบะก็มีแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นพื้นปูกระบะเดิมของมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับ ไม่มีขนหนักนะ ฝาท้ายก็เรียบร้อย มุมอาร์คซ้ายขวาเดิมครบนะครับ ไม่มีกระแทกไม่มีชน นะครับ ไม่มีกระแทกไม่มีชนนะ น็อตเนิร์ดไม่ขยับนะฮะ น็อตฝากระบะไม่ขยับนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดง่ายนะครับ โลโก้มีให้ครบนะครับ ไฟเฟยสภาพโอเค มุมกระบะโอเค นะครับ รถคันนี้สีสภาพโอเค 100% เลย หรือ 99% ตีไปนะครับ เหมือนเดิมครับ มาเดี๋ยวผมพาชมรอบคันกันแบบง่ายๆ นะครับ โอเค เดี๋ยวเอากุญแจติดเครื่องให้หน่อยนะครับ กุญแจอยู่นี่มาเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดู เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ มา เครื่องก็ นิ่งๆอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้มันก็ค่อนข้างที่จะไม่จุกจิกนะเป็น CD56 นะครับก็คนใช้หรือคนเล่น Mitsubishi จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเครื่องตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายไม่จุกจิกนะครับเป็นเครื่องที่หลายเจเนอเรชันแล้วอยู่กันมานานนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องที่ทน นะครับสีสันรอบคัน ถือว่าไม่มีริ้วรอยนะคันนี้สีสภาพเต็มนะครับมาเดี๋ยวปิดประตูให้ โอเคมาเดี๋ยวเดินอีกรอบหนึ่ง ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับ กุญแจรีโมทครบกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับออปชั่นก็มันเต็มแล้ว นะครับ นะสีริ้วรอยไม่มีเก็บความเรียบร้อยมาแล้ว นะครับ เป็นสีเทาดำด้วยนะสภาพค่อนข้างสวยเลยมาครับเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าไปครับไปเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันสักนิดหน่อยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เลขไมล์ 144,000 กิโลเมตรเรารับประกันเลขไมล์แท้นะค่อนข้างที่จะวิ่งไม่เยอะนะครับเรารับประกันเลขไมล์แท้ด้วยเพราะว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคู่มือก็มีครบๆเลย นะครับวิทยุมีให้เรียบร้อยนะครับช่องเก็บของฝาปิดก็ยังดีนะไม่หักไม่แตกไม่ร้าวนะครับไปลองขับกัน ต้องบอกว่าพอมันเป็นเครื่องดีเซลอ่ะมันทนอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้จุกจิกอะไรมากมายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยางใหม่4เส้น เครื่องเสียงพอมีนะเครื่องเสียงใช้ได้นะเครื่องเสียง BM Power อะไรเรียบร้อยนะครับเราไม่ได้ถอดอะไรนะครับก็ตึมตั้มอยู่ กลางๆนะครับฟังได้นะครับฟังสบายๆนะครับ มาเดี๋ยวลองขับดูนะครับ รถกำลังดีนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับอัตราเร่งเขาดีอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเป็นเกียร์ธรรมดามันก็ขับแบบปื๊ดป๊าดหน่อย นะครับ สำหรับใครชอบถูกใจนะครับคันนี้ซื้อเงินสดเราไม่มีเก็บแบ็กเจ็ตนะครับเพราะเราเป็นรถบ้านนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับหรือว่า ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์ก็เหมือนเดิมฟรีดาวน์นะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยไม่เอาไปรวมในค่าใช้จ่ายคือทางผู้ขายออกให้หมดเลยนะครับออกรถ0 บาทนะครับผ่อนสบายๆประมาณ 5-6 พันส่วนข้อมูลทางด้านนี้นะครับลูกค้าเข้าไปดูทางหน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวยนะเราลงรายละเอียดไว้ให้ครบเลยสำหรับรถคันนี้จะมีรูปเพิ่มเติมประมาณ 30-40 รูปนะครับส่วนทางด้านซ้ายก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับใครสามารถอยากว่าโทรคุยเลยก็เป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์แล้วก็ Google Map นะครับก็ไม่มีผ่านเซลล์ผ่านนายหน้านะครับก็เป็น เป็นเบอร์ตรงของผมเลยนะครับ เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เต็นท์อยู่ถนนรัตนทิเบศรนนทบุรีนะครับ มีสถานีรถไฟฟ้าไซมาผ่านนะครับ สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้นะครับสำหรับคนไม่มีรถนะ ถ้าอยู่ภายในกรุงเทพนะครับ หรือว่าอยากจัดไฟแนนซ์มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้นะครับ ยังไงรายละเอียดตรงนี้นะครับรบกวนลูกค้าโทรมาคุยกับผมเลยโดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง เกรงใจเลยนะครับโทรมาได้เลยนะครับ ผมพร้อมยินดีบริการดูแลให้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณครับ